มื้อนี้ครับ ซอยจุ๊ เบิดแล้วล่ะ สองโลใกล้สิเบิดแล้ว
ทุกคนกินหมดแล้ว
อืม
สองโลผู้เดียว
ตับตับครับตับซอยตับ ตับหวาน ตับหวานพญวิทย์ <laughs> คำโตๆเลยล่ะ คำโตๆ มาเถอะเนาะ
พี่
พี่นี่ก็มี
ก็หมอไม่กูจะไม่หลับแกงลง
มักพร้าวมักพร้าว
ไม่หลับเลย
เอาไม่ใช่หรอก
ท่านหมอนั่งได้
อันนี้ไว้ทลาบครับ
นี่อะไรมันเลย
สิ่ง
อันนี้ทุ่งยางบอกกันเลย
มืดมืดฮะ
นี่ทุ่งยาง
หางเลย <laughs> เออทุ่งยางเอาเอาเกาวะนี่ทุ่งยางขึ้นมา
นี่ทุ่งเพีย
เออนี่เป็นพี่
เออ
แสดงว่าเริ่มเริ่มได้ที่แล้ว
ผม
อืมผม
มาผสมกันแล้วเสียบ
เออ สินก็สิลาบ บ่เห็นเลย ไอ้น้องซอยตับข้ามโตๆเนอะพี่ ตับหวานนะตับหวานครับ
ตับหวานครับผม
ลงไอ้ลงจักบาทไอ้ลงลงกูหันไม่หรอก
เอาดูเอาดู นี่ดู จักหวานนะ ทำยังไงเด้อ
ได้สองร้อยไล่ไล่ฉลองมาจ้างรถเฮีย
สองร้อยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้ว ดีอีกสามมัน
อันซอยเอ็นกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
เออ เอ อคืออยู่
ผู้ใดจะ น่าจะได้
ได้สองร้อยเพิ่นนี่จ้างรถเฮียเพิ่นนะ
ได้สองร้อยจ้างรถแห่
จ้างรถเฮียสงกรานต์อ๋ออาปากกันโฮม
เอาครับผม
เออ ตามไปพักตามไปพักกัดโปะเอ
โอ้
อ
ม
เสียบวะ
อืม
เออ
คอยติดตามต่อไปมันไหม
เออติดตามตอนต่อไป
เดี๋ยวอีกคู่หนึ่งอยู่เนาะ
ยังอะไรควัน
เนี่ย
แบ่งมันไปมัน
ถ่ายวิดีโอนี่น่ะ
แบ่งคน
เออคือแห้ง
นี่พัก นี่ใบม่อนบนใบซ่าเด้อนี่ใบม่อนใบม่อนใบซ่า มันไปสิไปทางไหนไปยังมัน
เออ
โอ้ยมีบุญ
ครับ
มีบุญมันเอาหมู
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ดีว่าพ่อ
แก้ว ขมคัก
เบิดดีแล้วนี่กินดีกำลังมาโอ้ ผิดเป็นเพชรบ่ บุ้มบ่ม
แม่นอยู่
อันนี้อะไรบน ชิม
นี่ครับ
บัวแล้วมัน
สิ้นสองโลเสียหมดแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้ลาบแล้ว
เมื่อ เมื่อหน้ามาเมื่อลงไปเขาถึงแล้วเขาโผล่ นี่ นั่นเลยสิ่งโต
อืม
แต่ว่างูสิสีสิ
ต้องไปบ้านนั่นแม่ที่เขาว่าบ้านหาปอมไปปากข้างอ่ะ
ไม่บ่ได้ไป
แล้วบ้านยังก็อีทีพอเสียทางบ้านปอมแม่
ถนนเงี้ยโอ้สวยงามปอไปเหรอ
แมนอยู่
หมูโขงามอยู่ตรงไหนพอไปสิ หมูเงี้ยไปสิ
อันเมื่อผมไปซื้อเพิ่นว่าเนื้อเพิ่นว่าเนื้องัวน้อย
เอาไปไม่ใช่บุ้งเอาไป หน่อยทีบ่
ครับ แม่ข้าออก
มือหน่อยๆเสียอยู่มือหน่อย
มึงกล่องยังมีโซ่แตงนะ
เอาหอดถุงยางโซ่
เอาตุ้มยาได้ไหน
ถุงอันนั้นถุงแข็ง
ของเสีย
เย้ยไปนั่งเฝ้าย่านถ้าเขาเหตุการณ์บ้านบ่ได้
บ่แม่นได้
ไปคุ้มเขากิน
มันเนี่ยผัวเจ้าบอกว่ามาออกกล้องไงพะ
ฮะ
ยังไงว่าไทยกล่องอยู่
ผัวเจ้าว่ามากินไส้กล้องไง
โอ้ยบัวข่อยอุ้มใครอึ้งลึงเขาก็ไปหรอก
เล่าว่าเมียข่อยกินไส้กล้องแซ่บๆวะนะ
แม่น่ะ
เนื้อเสีย
ไปนั่งเฝ้าย่าน
เออเขาบอกอุ้ย
เนี่ยแซ่บ
กินแม่
เนื้อเสีย
ไปไปเข้าไป ใส่ซอยแล้ววัน
ดุย
มือสร้อย
ของบ่จวด
สิไปขัวให้ลูก
โอ้นึกว่านึกว่าเป็นเบิร์ดแล้วข้างใน
เออย่านเขาเหตุการณ์บ้านบ่
บ่สับอีกแน่
ไอ้ควันก็เอานี่ไอ้ควัน
ได้ก็ว่าโลด
บ่ต้องเอาตอนนี้
ขวเอานี่ขวนี่นี่เอาต้นนี่
สับอีกจักหน่อย
ไอ้ควันเอาไหม
เย้
เอานี่ต้นนี่ขว ไม่ใช่นี่นี่ เออเออนี่นี่นี่ต้นข้าง
แตนลง
แล้วลงมาตรงชิ้น แล้วไปขว
หูว่าแบบมันยังบ่กินว่ะ
ไม่ดีเลยไปขวเนาะ
เจอไปเบรกหนึ่งก็กินไม่ดี
ผู้ใดไปสื่อมันจะ
มันถ่านี่อยู่
โลมาสามสิบปีนะ
เพราะนี่บอกว่าผู้ใดลูกว่า
เอาไปทำบุญ
บอกไป
บอกให้กับมีทางตา
คนที่ถือจะมาเบิ่งดูนี่เจ้า โอ้คนรับผู้ใด
มันเดือดมาก
ก็ไปใส่ว่ามันสวยเงา
เอาปะ
เลยเดี๋ยวไปตัดสินกันบ้าน
ไอ้ควันเอากล้องไปทางอื่นนะ
โอ้ห่างเว้ย
โอ้มีแต่ข่อยดับโจโก้อยู่
งง งว่า งว่า
โดนโทรด่าเนี่ยโดนหมดเลย
ด้วย ด้วยไปจับตัวอยู่
เออโทรไป
น้ำปลาตาสามป่าครับผม
เออ
น้ำปลาตาเถียงนาน้อย
มาแม่เว้ย เล่าว่าเจ้ากินเป็นตาเสียบนะ
นี่ครับ
บ่บ่ต้องให้ข่อยยกเด้อข่อยสิกินข้าวก่อน
นี่ หัว หัวตับ
บ่บ่กินเนื้อ
บ่
หัว
เนี่ย
เกี่ยวกับวิ่งนี่
ตับ ยาที่ หัวตับ
พี่พยาบาลพี่ผู้เลิกกินเสียบ
หัวหนึ่ง
บ่แล้วเอาถุงบอกแขก ถุงเหี่ยวออกก่อนนะอันนี้ถุง
บอกเราเขามานั่งเราว่ามันไปเมียนอน
จากเล่าจะไปเอาต่อเลย
ไปเถอะ
ผู้ใด
อันนี้บ้านพ่อเลย
พัดลมตัวนี้โอ้สองตัว
ซื้อไม่อีกเที่ย ควร โลหนึ่งไม่พอ
ได้ซื้อมาอีกแท้ครับพี่น้อง
ข้างก่อนข่อยยก
บอกคนนี้
ว่า มันไม่หรอก
เนื้อนี่เนื้อเนี่ย ซึ่งหยาบ
มือน้ำงามนี่มันงาม
เอาไก่ แล้วก็ตีเรา
บ่แซ่บหรอกพี่น้องสองโลสิหมดหรอกูจะไม่อีกอยู่นี่
อืม นี่ยังวะสามสิบกีบ มันบ่
ห่อตับห่อตับใส่กี่ห่อตับ อันไหนมันบ่แซ่บมันสิได้หลายๆดอกสังเกตรถ
ห่อตับ แก้ว เออเห็นหมดล่ะ
เห็นว่ากันจะฟัง เย้ เอ้
เอาว่ากินคู่กันครับเนี่ยนะพ่วงแขนกินมัน
มืออะไรให้ได้งานเสียตัว
กี่ห้าอยู่
นะ
กี่ห้า
ยังไงบ่หอมอ่ะ
นี่หัวตาลงแท้ พูด
หลา
ทำไมไก่เจ้า
หลามมันเหมือนหลามมันจะหอม
ทำไมไก่ทำไมไก่
เออเอาเจ้าหลามเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยว อ๋อ บอกนะ
ของแท้ เจ้าเจ้าเดี๋ยว
สายสายกิมสายกิมห่อ
นี่เจ้า
นี่ครับ
ตับยกขึ้นอีกเนี่ยถั่วแก้วยกขึ้นอีก
สามสิบกีบ สามสิบกีบพันตับครับผม
เอาถิ่มลงเอาถิ่มลงเอาส่วนใส่เอาส่วนใส่เอาถิ่มลงเลย
พันก่อนพันก่อน
ใส่
เออ
เอาเดี๋ยว ถิ่มนี่นี่ละนี่ละมึงรอดเลย
จัดหนักเลยครับผม
จัดหนักเลยพอละโอ้เออ
ว้า
เมียง ลงบาทเลย
อย่าลืม
ตามตามด้วยนี่ โอ้
เฮ็ดห้วย
ตก
อย่าลืมกดติดตามนะครับเดี๋ยวทีมงานนี่จะกินให้เบิ่งอีก
เออกินช่วงหลับมาเลย
เออ เอาใส่นี่บ่
ใส่เลยปรุงอีก
เอา กินเบิดแล้ว เราเล่น ไม่หวานไม่ใช่
เอาไปติดมาเนี่ย เจ้าเป็นหยังอยู่โอ้ข่อยเว้าโทรศัพท์อยู่นี่เจ้าก็เป็นหยังของข่อย
เนี่ย
เจ้ากินข้าวกิน อ่าร้อย
อันนี้บ่คือ
แต่เสียมาเขา
ด้วย
เจ้าอยู่ไส เอาไหม
มันสิลวก
ตัวมึงอ่ะบ่คือนี่นะ ด้วย
ฮะ
มันน่ะ
เบิ่งก็มาเบิ่งกันได้
เดี๋ยวจบไปเลยผมบอกทีมจอนนี่ด้วย มึงได้ยังเอาหันเลย
มันฮ้อนเอาทุกกระทึบ
ได้อยู่ อันนี้ใบม่อนครับบ่เป็นใบซ่า ใบม่อน
ใบซ่ายังเกาะอยู่
ใบซ่าเกาะอยู่
เออ
เอาเป็น
เอามาโชว์เดี๋ยวนี้บ่
มวย
มีมองถือแดดว่าเหรอทั้งเทิงแผ่นฟ้า
เดี๋ยวมีแต่เสียดเหมือนหรอแม่นหลีดิ อันนี้มันบ่คือได้เลยโอ้บ่คือ
ดีคมบ่
บ่คือ
เอาอหย่าง เอาหมูใจ
สีจังซี่แล้วยังเป็นได้กินอันนี้มันถิ่นโตอ่ะเป็นว่าเป็นเป็น
เอาเอาก็หัน
ใหม่
คนไง
อย่างเนื้อมะ
มันมันอันนี้มันบ่
มันยังคนนี้ดิ
มีเท่านี้แล้วหมดแล้วเด้
ไปยังบาทดิ
เฮ้ยว่าเลยกินนี่ดิแบบนี้
เขาเห็นยัง
โน่ จะ
เขากินไป
กับตอนมันบัวเนาะท่านออกมาอยู่ขันเรียนอยู่
ไป
ตอนนี้กินท่านลงมาท่านไหนบุ
ไปอีกเนาะ
ไปเอาอีก
เดี๋ยวอีกแล้วที่โจ
อีกเนาะเอาเท่าไหร่
เขาเขาพ้นอันนี้หั่นลวกอยู่หั่นลวกหมูยิ่งอยู่
หาแล้ว
เอาโลหนึ่ง
หั่นลวกลวกแต่สิเอาขอสีนี่เด้อ
หืม
ขอสีแดงๆบ่เอาบ่ขอสีนี่บ่เอาขอสีนี่
โอเค
นี่มันบอก
เราบอกมาอีกจะกลับนึงเลย
อืม
เราเราลองไหมครับเป็นบวกยังไงนี่
เอา
ยำแดงครับ
เอาใส่มาต้มพอ
ใส่ยังไง
ต้มนั่นไง
ใส่งัว ต้มอัว
ดูไงเกลียด
อัว เอามากเอา
เอาใส่มาจังหน่อยเด้อ
ใส่ยังไงหมู
มาต้มอู
อันนี้ว่ามาดอกนี่มีอยู่แต่สิ
บ่ต้องเอาเอา
เลียด
เออ
เอาแตเนื้อ
บ่เอาเอา
เออ
เลย
เอาแต่เนื้อล่ะ
เลือดเพียบแล้วเนาะ
เอาแตเนื้อกับใส่จังหน่อย
บ่อันหมูนี่บ่เอา
ดีขมบ่ต้องเนาะ
เนื้อตับ
ตับไม่ผมอย่างนี้นะ
อ่าครับ
ตับจังหน่อย
สีนี่เด้อตาชิด สีแดงเด้อ
อ่าจริงเลย
สีขาวบ่สีอะไรอ่ะ
เบิดแล้ว
เหมือนเราพี่น้องเอ้ยเปรี้ยวอีกเหรอ
สองโล
หั่นหั่นเออหั่นไปใส่อูไว้มันใส่ตุ่มมันสุด ก็มาเก็บเข้ามาเลยคาตายแล้ว
ดังไฟอยู่
บ่มันต้องอันนี้ต้อง
เสีย
ช่วงสุดท้ายเดี๋ยวช่วงสุดท้าย
จนใส่กันไปแล้ว
ช่วงสุดท้ายอูน่ะต้องคิดนิดหน่อยกูบ่รู้
ดีแล้ว
ช่วงแบบแข็งเนี่ยมือทางมันไม่เดินถึงเลยนั่งจวน จงลงแม่
จิ้มไป จิ้มมึงไป
อันนี้ว่า
ตะเกียงหรือตรงไหม
โอ้
มาได้มามาได้ไหม
มาแล้ว
มีดก็ว่าเขา
เอ้าเขียนที่ถูก
ช่องซื้อช่องไว้ก่อน
ฝากยังดี
นะ
ฝากยังดี
เบ้แบบแข่งดิน อีกสามไหลละ มึงรถแห่แท้ละสงกรานต์นี่มันขาดสามไหลว่าสองไหล
กินเป็นบ่ดี กิน เดี๋ยวบ้านกินดูดี
มันกินไปสิไปไปแห่
ให้กิน ผมบ่ค่อย
อืมขาว
ขึ้นเนี่ย
นี่
โอ้
นี่ นี่นี่
ก็คือสีเหลืองอืมสีแดงสีมันเหม็น
มันก็สีหมู
สีโก้เออโอ้สุกเลย ลวก
ว่าแบบเขาเอาใส่มาแล้วไอ้อูไอ้อูของใส่
เอาบ่เบอร์มันเห็ดผิวเลยเนาะ เฮ้ย อยากให้ได้บ้างเหรอ
เต็มเต็มเลย เขาจะกิน เลย ลงมาไม่ได้คิด ลงมาเลยลงนี่บอก
ไม่ได้คิดว่ามันมากมากเลย
มีโลหนึ่งมันแม่บอก นี่กัน สองโลเลย
อาหาร
อร่อย เม็ดเลย
เอาไปไหนบ่นี่
เอาไปแล้วกัน
แค่เทียงแค่เทียง โอ้โห เจ้าก็ต้องมาเทียงในไฟไฟที่ของมัน เอาก้อนเต่าเลยไม่มีเสียนั่นไอ้ผมทำไปหมดหมดแก้วอ่ะ มีบ่ล่ะนี่เราไปซื้อให้ นั่งเขา โอ้ยไอ้ชีวิตเขาต้องหา
มันกินมื้อ มันเบิ่งหนังเสียบเนาะอย่ามาเบิ่งเนี่ย ที่เอาหาทุ่มเนี่ยไปเบิ่งหนังพูด
เอากินอะไรกินเนี่ย เรากินอยู่มึงนั่น เออฉันเลยกัน เป็นอย่างเป็นนายกคือ งานอำเภอยังมีสิ่งนี้เลย
คนศาสนา
อย่างเราอย่างนั้น ดีแล้วเราเลย
ฟังเขา มาดอกจับคนไหน
ยังไรเดียว
เขาว่าเขาบอก โอ้ยจับ
ไม่ชอบกินเลย อยู่เป็นปีสี่ปีแปดปีถ้ามาโกหกเนี่ย เราห้องว่าไปเตรียมตัวใหม่ติสุดยอดเลยเลยลูกงามเย็นงามอีหลี
อืม ไปแล้ว
เฮ้ย
บ้านมันเข้าไป
อีกสองชั่วโมงนะทุกคน แต่ว่าโอ้คนลงทุนหลายใบ ก็ยังอยู่ในโอ้งามอีหลีเฮ็ดสุดยอดเลย ตัวมีไฟเข้าไปในหันเลยเอ้ยเราเนาะ บ่อยากออกมาเลย
ชั่วโมงละบาท
บ่อยาก
ว่า
คุ้มสมสมเขาจะ โอ้เขาไปคนนึงหูจักว่ามันคุ้ม
มักกี่น้ำ
โอ้ยมากี่หรอก
แย่เย็นเซยๆอยู่นั่ง
ยาเย็นมีตัวหนุ่มๆนั่งย่างดีหมอดี แต่ว่าต้นตะโกนคือบ่คือ
คันคันคันสูบยาได้ก็สิดีเนาะ
บ่ได้หยังเด้
บอก
มีหม้องสูบยาอยู่
บอก
อืม
ข้างหลัง
ข้างหลังไปช่องหม้องสูบยา
เออยังไม่สูง
หม้องลมดูดออกมีมีอยู่
เขาจะเอาแท่งแบบว่า
โอ้แน่นอน
เขาจะเอาแท่งไปต้องสูบยาไปจังซี่แหม
บ้านี่เฮียตัวหม้องสูบยาต่างหาก
เออแต่ว่าโต๊ะดีอะว่ะโต๊ะไม้มันเลย
มันมีไฟแท่งนี้บ่ใครเลย
จากไปเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวนี้มันต่างกันเลย
เรียกว่าเขาไปตัว
ไปที่หนึ่งมือหนึ่ง ได้ชั่วโมงเดียวว่าวิธีไอ้ตัว
ไอ้กี้ไปมันห่อนเนาะ
โอ้เป็นไม่อยากนอนเลย
เออ
กินก่อนเอา
อ๋อเป็นอย่างเนาะ
เฮ็ดยังวะเนี่ย
เห็นบ่มีน่ะ
หนังไฟยัง
มุมลึกหล่นเนาะ
ว่าสินั่น
นี่บอก
ว่าสิอู้ใส่ครับผม
อูใส่
อู้ใส่ กินแต่แซ่บกับเขาวรอบดึกนะเป็นจังได
เออตั้งไว้นั่นแหละ
อูเพียติ
บ่สิใหม่สาร
เออ
เออยังไม่ไม่หรอก ไม่ตั้งใจไม่
ได้ได้ว่า
ครับผม
มันไกลขนาดที่
มาแล้วครับ
เติมให้
อีกโลหนึ่ง
นี่นะครับ
มาแล้วอีกโลหนึ่ง
เติมอีกร้อย
ครับใส่
เออเพราะว่ามันอยู่นี่มันร้อยหนึ่งบ่เก้าสิบบาท เจ๊บ่
โอเค
เออร้อย
มันแหงรู้จักไหมมันแหงไหม
นี่
ขอบคุณครับผม
ขอขั้วเชฟกวน ช่องที่ไปได้กับมื้อนี้ล่ะสิดับมื้อที่ไปได้กับมื้อเมนูเมนูนี่โลด
ยังไม่ยัง
อันได้สองร้อยไร่สิจ้างรถเฮียในสงกรานต์ขาดอีกสามไร่พะนะ นี่ล่ะอ๋อ
เอาเอามือกล้องมือกล้องเอา
อันนี้คือ ถูกมาทางผีอันนี้
อันนี้มือมือเศร้าครับ มือเศร้าเนี่ยมือเศร้า มือเศร้า
มือเศร้ายัง
มือถือรองว่าเราเศร้าอย่างเดียวนี่มันเศร้าอย่างเดียวนี่
แก่ดีล่ะ
กินหลอกกินหลอก
มาเขียงว่าไปก่อน
อ่าเป็นนี่ยังนี่
อิหยังอ่ะ
อ่าดูเพียง
อูใส่
นี่แหละเมนูแกงเกิดช่องฟ้าเพียงดิน
เอาเพียที่ไป
อันดังก็ดังมื้อนี้อ่ะ
เอาน้ำมา ได้น้ำ
นี่หมูกระทะเสริมความอ้วนให้หมูไม่ยิ่ง นี่
อย่าว่าความอ้วนมันหนาเกิด อวบกำลังพอดีอวบ มันเป็นอวบระยะสุดท้าย
ไฟไฟไฟเอาดอกเอาตัว
นี่เดี๋ยวใส่
เห็นไฟ
เลือดเนี่ย
ไฟ
ใส่
ใส่ใส่น้อยบ่ต้องใส่หลายก็ได้ ใส่น้อย
นี่ครับผม
ใช่จะกินให้เรายิ้มเหรอกินเรายิ้มเหรอ
มื้อเช้า
ใส่น้อย ใส่แต่หลายเด้อ
งานนี้ต้องมีเลือดครับ จวกลงไปครับพี่น้อง
เมนู
เป็นเด้เมนูพิสดาร เมนูยังก่อน เมนูยังก่อน
ลาบใส่
ความเพียอูเพียอยู่น้ำกันหมด
ความเพียความใส่
ออมเพียออมไส้ใส่เลียดครับ
เพียใส่
จะได้เกินก็ไม่ได้เกินมื้อนี้แหละช่องช่องขันดำขันดำมื้อนี้ลงช่องรถ
เอาไปสวัสดีแน่
อันนี้มันพักอีหยังนี่ครับพี่น้องเด้อบอกเลยเด้อนี่ บีปลาคอหรือบีปลาหยังน้อนี่เนาะ
เกลือบ่มีเกลือบ่มีเนาะเกลือ
เกลือบ่มีเหรอ
ใส่ไปเค็ง ไปยึด งอใส่กล่องให้บาทนะ
กินยกมือเลยกินยกมือเลยยกมือเลย
ย่างใส่ครับ ไฟห้อง
อะไรเชียวไม่ไม่สู้หรอกใส่
ย่างใส่ไฟห้องครับผม
ถูกว่าเราขึ้น ไอ้
มานั่งเบียร์ครับ จะกินซุปว่าซุป
เออนั่นเห็นว่าเนี่ย
ถูกว่าอะไรแม่
มันได้เท่านี้แหละ
ห้าสิบ
โอ้หักกัก
เอาสิมึง
เหนียวเสีย
ป้าด
เอาเลยเห็นมอน
เอาที่เดียว
บ่อยเอาควันด้วยเอาควัน
เอาไปลงเอา เอาเจ้า
เอาลงลงลง
ไม่
ซีมเลยคำอยู่ตัวเอานี่ไป
เอาลงลงเห็นเล่าเนี่ย
เออเอา
คันใดเงินปันกันเด้อคันใดเงินปันกันเด้ออย่าลืมเด้อคันใดเงิน
โอ้
จากของก็ได้ลอยก็ไหลเนี่ย อันใดช่องไหลมันดีนั่นซะนะ
ต้องเอาไปยังแบบว่ายังกินน้ำ
อ่อน
ใส่ย่าง สุดยอดเลยสิเนี่ยโอ้ยนี่
ทางเล่าเนี่ยพักเนี่ย
โอ้
พักยังได้สินี่แม่
เดี๋ยว
นี่แม่
ผมอำลำดี
นี่แม่พักยัง
แซ่บน้
ซื้ออย่าง
นี่แม่พักยัง
ครับ
หั่นแล้วเนาะ
ก็กินได้
แซ่บเอาออกมาอย่างเอาออกมาอย่าง
โอ้หั่นมาหรอ แซ่บมันว่ะ
เอาแซ่บแบบ
เอาสิพักยังนี่
แซ่บแบบเนี่ย แซ่บดีที่มึง
เขาปลูกกันทั่วไป
แซ่บแซ่บแบบอ่ะ
ผมเอาลงมาเล่น
สามสามสิบกี่พันตับ
สามกี่พันตับเพิ่นว่า
สามสิบกี่พันตับเด้อนี่ เอาเนื้อใส่น้ำจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสือบ่มี เอาเจ้าผมเจ้าผมเนอะ เอาที่เลือดห่อ
เอาใบบุกหมดที่นั่นนั่น
เลือดห่อ เด้อเมนูเนี่ยทำกิน เฮ้ย
เขากินครับยังไงตัว
เอาเรื่อง
เฮ้ย
เขาช่วงแล้วแล้วกำลังบอก
โอ้ตะเชียด เบิ่งเบิ่งเนี่ยตะเชียดเนี่ย มีสามสิบขีดตับกับมีอยู่นี่
คอยเขาเบิ่งคอยเขาจำคอยได้
เดี๋ยวแซ่บ
เมียหลวงที่มาเห็นคลิปคอย
ซอยเคี้ยได้พี่น้องเบ้าขวน เบ้าขวนเนาะ เบ้าขวน
นี่ยังนี่
ตับอันห่อผักอีเลยครับผม อัน
ผักอีเลือดห่อตับ
เออ โอ้ย ผักอีเลือดห่อตับครับ สูตรนี่ผู้ใดว่าท่านไหนเคยกินลองเด้อพี่น้องเด้อผมบอกว่ามันคักเตือนไปหรอก
เป็นการเป็นง่ายเจ้าอันนี้
เออ
ยังอยู่ไหมเจ้า
ไอ้ตาชิดไอ้ตาชิดไอ้ตาชิดห่อน้ำไอ้ตาชิดจะเฝ้าไอ้ตาชิดห่อน้ำดูตอนนี้เลยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เลยที่ได้หลายๆตอนเดียวเลย ดวงวันนี้แล้วตอนนี้แม่
ตอนนี้ไงเนี่ย
ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ละเออนี่ละยอดวิวทะลุแท้เออตาชิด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 
ภาพออกมาเมื่ออื่นก็โทรมาถาม ดีเมื่อแล้วบอก
ไม่ว่าเจ้าต้นนั่นเถอะเว้ยเฮือนั่นโอ้ฟ้า
นี่นั่นมันเห็นที่แหมมันไล่เขา นั่นที่ล่ะเห็น เห็นมันเห็นได้มันยิ่งเลย เห็นด้วยตอนตับเนี่ยมันไล่เขาไป
เอ้ย
พ่วงเขาลมหน่อย ป๋าต้องงี้นึงเห็นกินได้
ผ่ากันเนี่ยผ่ากัน
ฮะต้องหั่นหน่อยนะ เนี่ยปลาโอ้ แต่ชิดเอาแต่ชิด นี่
ไปได้มึงนั่นหรือว่า
แม่มัน
ยี่สิบว่าเอาให้ขวดนึงกันรับผิดชอบบ่เปิด
แต่ชิดเอา ไล่เขาเลยนี่
ไล่เขาเลย
เออให้พวกเราขวดก็ไม่ใช่ขวดแล้วกินจ้ะ
ว้า
มันยาวโคตร
ใช่ไหมที่นั่นไม่เอาอีกเลย
อ่า
เอาตับ มันใหญ่กว่านี้
มันดูดเขาดูดเขาเลยเนาะ
เอามาเจียวมาเนี่ย เอาเจียวแล้วเนี่ยเหมือนก็หอยอยู่ไหม
เฮ้ยก็ได้
มาแล้วครับ
ชีนเนี่ยตามไปบาทก็นะ
เนี่ยตับครับผม
นี่
ม่วนด้วยกันนะครับผม เป็นทั้งไดบาทเนี่ย
เออตุ่มใช่ปาก
โมเมนสามสิบกีบด้วยครับเนี่ย ซีนแนบตับ
ยินเนี่ยตามเลยป่ะ
นี่แล้วโอ้นี่พัน
ซีนแนบตับครับผม
เพื่อนเพื่อน
โอ้
ยกโป้เนี่ย
ยกโปนะครับผม
ยกโป้
นี่โอ้ย
มุมเลย
มุมเลย ฮะ
เป่าเบิด
โอ้ย
ตัดต่อถือบ่เนาะ
ถ้าหน่อยถือว่ามีแก้ว
ครับครับมันพออยู่แล้วนี่มีอยู่
ไปขอน้ำเนี่ย
แบ่งแก้วไปนะ
หลายหลายหลายแบ่งแก้ว
เลี้ยงแก้วไปเหมียว่าได้
มีมีอยู่นี่ชิมมือ
คิดได้เอายังคิด
ใส่ละต้อนเลยล่ะ
นี่ดิมาเนี่ยนี่
นี่นี่นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยมามา
นี่ก็ดิห่อได้ป่ะเนี่ย
สีเดียวห่อได้ครับเด้อบาดเนี่ยเด้อ สีนห่อตับ เป็นจังไดเนาะบาดเนี่ยสีนห่อตับม่วนเข้าไปพี่น้อง
ไม่
จังไดบาดเนี่ย ม่วนเข้าไป
นี่แม่พัก
มาแล้ว
นี่เลยพวกมัว
นี่แหละครับเพิ่มโผงแก้มใหญ่แล้วผม
พวกตาข้ามตาเหลี่ยม
เอา โยก โยกเออ เป็นไงครับ เป็นไง
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม บักแตงครับบักแตง บักแตงตก
แก้วไปอีกเดี๋ยว
บักแตง กัดฟังเสียงมาครับนี่ นี่
โอ้ ยังไง
แหมดองครับ
แหมดอง มันหอมแดงจริงนี่ เว้ยคนละบาทเลยเอา เจ๊เป็นตัวเทียมตัวเดียวนั่นสูงนี่
กันทลา
เนี่ย พอแล้ว
หมดแล้ว